เรื่อง แรงอธิษฐานของฐากร ผมได้สัมผัสกับหลวงตาจริงๆประมาณพ.ศ. สองห้าหนึ่งเก้า ตอนนั้นผมได้รู้จักกับสุภาพสตรีท่านหนึ่งซึ่งทราบต่อมาว่าเป็นภรรยาของคุณหมออวยเกศสิงห์ การแต่งตัวของท่านเรียบง่ายใส่เสื้อขาวคอกลมแขนกระบอกผ้าถุงดำกรอมเท้าไม่ใส่เครื่องประดับใดๆ ดูลักษณะเหมือนคนถือศีล ขณะนั้นผมทำงานอยู่ที่ธนาคารไทยพาณิชย์สาขาพหลโยธินเป็นเจ้าหน้าที่ของธนาคาร ผมสังเกตสุภาพสตรีท่านนี้จากการแต่งตัวไม่ได้คิดว่า ท่านจะเป็นถึงหม่อมราชวงศ์ ท่านมาทำธุระที่ธนาคารท่านตรงเข้าไปหาผู้จัดการ แล้วผู้จัดการได้เรียกผมมาทำเช็คให้กับท่าน ผมเคยได้อ่านหนังสือโลกทิพย์นานแล้วได้พูดถึงหลวงตาอยู่บ้างและได้เคยเห็นรูปท่าน ในครั้งนั้นยังมีครูบาอาจารย์อยู่อีกหลายองค์เช่นหลวงปู่แหวนหลวงปู่ขาวและพระอาจารย์ฟั่น และวันหนึ่งเช็คของขวัญฉบับนั้นของคุณหญิงที่ซื้อไปถวายหลวงตาได้ย้อนกลับมาเคลียริ่งที่สาขานี้อีก บังเอิญเช็คฉบับนั้นผมมีหน้าที่เป็นคนตัดบัญชีเองจึงหยิบเช็คขึ้นมา ปรากฏว่าเช็คมีรอยไฟไหม้ตรงมุม ผมยังจำได้ติดตาจนถึงทุกวันนี้ หลวงตาเขียนด้วยลายมือของท่านไว้หลังเช็คว่า เราเผลอทำไฟไหม้ไปหน่อยหนึ่ง แล้วท่านเซ็นชื่อกำกับไว้ว่าบัว ท่านเขียนไว้ชัดด้วยลายมือของท่านเองตั้งแต่บัดนั้นจนถึงบัดนี้ลายมือของท่านยังเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง ผมจึงได้รู้จักท่านตั้งแต่นั้นมา คุณหญิงไปที่ธนาคารอยู่บ่อยๆซึ่งผมได้มีโอกาสพบกับท่านและเป็นคนทำเช็คให้ท่านเหมือนเดิม บางครั้งก็มีคนอื่นทำให้บ้าง ผมเคยได้ร่วมทำบุญกับคุณหญิงไปบ้างในสมัยนั้นโดยสมทบร่วมไปกับท่าน ท่านได้มอบหนังสือให้ผมมาชุดหนึ่ง ในหนังสือชุดนั้นมีประวัติหลวงปู่มั่นและปฏิปทาของพระธุดงค์กรรมฐาน ผมจึงได้อ่าน แต่มันก็นานมาแล้ว ผมจำความในหนังสือได้ไม่มากนักและยังไม่ทราบว่าหลวงตาท่านได้บรรลุธรรมขั้นสูงสุดแล้ว ผมได้อ่านเรื่องของท่านหลวงตาตอนที่ท่านประสบอุบัติเหตุจากรถมอเตอร์ไซค์ตัดหน้ารถ ท่านได้กล่าวไว้ในหนังสือว่า มันเกิดขึ้นจากกรรมเป็นกรรมที่มีอยู่ร่วมกันของทุกคนทั้งคนขับรถมอเตอร์ไซค์คนขับรถของท่านและรวมถึงตัวท่านเองด้วยเป็นผลของกรรมทั้งสิ้น ซึ่งผมดูข่าวครั้งนั้นแล้วก็รู้ว่าท่านเจ็บหนักแต่ไม่ได้รู้รายละเอียดมากนักเพราะผมยังไม่ได้นับถือท่านอย่างจริงจัง ตอนนั้นยังยุ่งกับการทำงานหาเงินเพื่อที่จะเลี้ยงตัวเอง และตัวผมเองก็ยังเอาตัวไม่รอดเลย ประมาณปีพ.ศ. สองห้าสามหนึ่ง ผมได้ย้ายจากที่ทำงานเดิมมาอยู่สาขาโรงพยาบาลราชวิถี และพ.ศ. สองห้าสามสอง ก็ย้ายจากโรงพยาบาลราชวิถีไปอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นจากการได้เลื่อนตำแหน่ง แต่เนื่องจากลูกก็ยังเล็กอยู่ ผมจึงได้ลาออกจากงานที่ขอนแก่น หลังจากนั้นแล้วเพื่อนได้ชวนไปลงทุนทำธุรกิจที่พัทยา พอทำไป อยู่ๆธุรกิจเกิดมีอันเป็นไปหมดเนื้อหมดตัว เวลาผ่านไปนานเกือบสิบปีจนกระทั่งเมื่อปีพ.ศ. สองห้าสี่ศูนย์ ตอนนั้นผมกำลังแย่มากๆได้ออกจากงานและว่างงานอยู่พักหนึ่ง มีอยู่ครั้งหนึ่งได้เห็นหลวงตาออกมาทำโครงการช่วยชาติ ตอนนั้นผมยังไม่ได้ไปร่วมแต่เมื่อเห็นทางทีวีผมจึงโอนเงินผ่านตู้ เอ ที เอ็ม ไปถวายเป็นครั้งแรก จากนั้นมาผมก็ยิ่งแย่มากขึ้นเรื่อยๆจนถึงปีพ.ศ. สองห้าสี่ห้า ซึ่งเป็นปีที่ผมเดือดร้อนมากที่สุดแล้วจนถึงขนาดไม่มีเงินทองจะใช้แล้ว ต้องไปอาศัยเพื่อนอยู่ที่ระยอง ตอนนั้นเพื่อนผมเขาได้เปิดร้านขายรถก็ไปอาศัยเพื่อนอยู่ไปช่วยเขาทำงานขายรถด้วย อยู่มาวันหนึ่งประมาณปลายปลายเดือนตุลาคมหลังออกพรรษาแล้วเป็นวันทอดกฐินช่วยชาติของหลวงตา ผมเห็นผู้คนมากมายในวันนั้นก็รู้สึกขนลุกอยู่ตลอดผู้คนที่มากันมากมายและเงินทองที่ท่านนั่งรับจากผู้คนที่ได้นำมาถวายอยู่นั้นมันมากมากมายเสียจริงๆผมไม่เคยเห็นคนแห่เข้าไปทำบุญกันมากมายขนาดนั้นมาก่อนเลย แต่ละคนถือต้นผ้าป่ามาถวายเยอะมาก และตัวท่านเองท่านจะประกาศอยู่ตลอดว่า เราสู้ไม่ถอย ผมเกิดความศรัทธาขึ้นด้วยตัวของผมเองจึงอยากจะทำบุญเหมือนคนอื่นๆบ้าง แต่ตอนนั้นแม้เพียงห้าร้อยบาทก็ยังไม่มีติดตัวผมเลย จึงทำได้เท่าที่มีอยู่แต่ก็รู้สึกคาใจ ต่อมาเมื่อผมพอมีเงินอยู่บ้างผมก็จะเอาไปโอนเข้าบัญชีหลวงตา แต่ในขณะที่ผมโอนเงิน ไม่รู้ว่าทำไมจึงโอนไม่ได้ อาจเป็นเพราะว่ากดผิดบัญชีหรือเปล่าก็ไม่ทราบ ผมจึงรู้สึกคาใจมาตลอดโดยไม่ทราบสาเหตุ ในช่วงนั้นเป็นจังหวะพอดีมีคนมาจ้างให้ผมทำการโอนทะเบียนรถให้ซึ่งเป็นของบริษัท จี อี สาขาระยอง และพอดีกับที่ผมกำลังนั่งรถเมล์เพื่อที่จะไปทำงานให้ลูกค้ารถวิ่งผ่านแยกเกษตร ผมได้หันไปพบป้ายโฆษณาข้อความว่า หลวงตาจะมาเทศรับพระป่าช่วยชาติที่วัดใหม่เสนานิคมในวันที่สี่พฤษภาคมสองห้าสี่หก จึงคิดตั้งใจว่าจะต้องเอาเงินไปทำบุญกับท่านให้ได้ พอถึงวันนั้นก็ตั้งใจไว้แต่เช้าว่า วันเนี้ยเป็นวันดีจะอย่างไรก็ต้องไปให้ได้ ซึ่งช่วงนั้นผมกับภรรยาได้เปิดร้านขายกับข้าวและอาหารตามสั่งเล็กๆน้อยๆวันนั้นก็ได้บอกกับภรรยาว่า วันนี้จะช่วยทำงานได้ถึงแค่ประมาณบ่ายสามโมงพอได้เวลาผมจึงออกจากบ้านที่กรุงเทพและเดินทางไปวัด จากศรัทธาที่มีอยู่แล้วและยิ่งได้ไปเห็นลูกศิษย์ท่านอาจารย์ช่วยกันจัดบอร์ดและบางคนก็ทำงานอย่างอื่นกันไปด้วย ผมจึงได้เดินสำรวจไปทั่วบริเวณรวมไปถึงชมเทปวิดีโอที่เขาถ่ายทำไว้ ผมจึงเกิดความศรัทธาเพิ่มมากขึ้น ผมได้สังเกตวิธีการทำบุญว่าเหล่าฆราวาสทั้งหลายเขาปฏิบัติกันอย่างไร คือพวกเขาจะเอาปัจจัยเสียบไม้และนำไปปักไว้ที่ต้นผ้าป่าที่เตรียมไว้แล้ว ผมจึงได้ปฏิบัติเหมือนกับพวกเขา ตอนนั้นผมมีเงินอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาท ผมได้นำไปทำบุญ หนึ่งพัน บาทเหลือไว้แค่สองร้อยบาทเพื่อเป็นค่ารถพอที่จะกลับบ้าน แล้วผมก็ไปนั่งรอท่านอยู่ที่หน้าธรรมาสน์สำหรับท่านนั่งเทศน์ ระหว่างคอยโฆษกออกมาพูดอยู่ต่อเนื่องว่าห้ามถ่ายรูป และการทำบุญกับหลวงตาต้องตั้งใจถวายท่านและต้องปฏิบัติอย่างไรบ้าง พอดีคำพูดนั้นผมได้เคยอ่านในหนังสือมาบ้างแล้วว่าการทำบุญต้องครบสามองค์ประกอบคือ หนึ่ง จิตใจต้องตั้งมั่นถวายท่าน สอง ในขณะที่ถวายก็ต้องตั้งใจให้มั่น สาม ท่านให้พรก็รับอย่างตั้งใจเพราะท่านตั้งใจให้เรา ตอนที่หลวงตาท่านเทศให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของกรรมกรรมที่ตามมาหรือผลแห่งกรรมที่ทำ ผมจำได้ว่าท่านได้เทศในลักษณะนี้ กรรมพวกนี้เราต้องเคารพมันด้วยเพราะมันเกิดจากการกระทำของเราเอง ในเมื่อกรรมมาอย่างไรต้องยอมรับมันอย่างนั้นเพราะมันเป็นผลของกรรมที่เราได้ทำไว้เอง แล้วท่านได้กล่าวไว้อีกว่าการทำบุญผ้าป่าช่วยชาติถือว่าเป็นมหากุศลที่ยิ่งใหญ่แล้วยิ่งใหญ่ที่สุด ซึ่งผมเองไม่ทราบว่ามหากุศลจะยิ่งใหญ่ขนาดนั้น พอมาได้ยินจากปากขององค์หลวงตาแล้ว ผมยิ่งแน่ใจว่าครั้งนี้ผมได้ทำบุญครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตของผมแล้ว ก่อนหน้านี้ผมได้ทราบแล้วว่าท่านได้บรรลุธรรมถึงขั้นสูงสุดแล้ว หรือพูดง่ายๆว่าท่านเป็นพระอรหันต์นั่นเอง ผมก็นึกเสมอ ที่ผมได้มาพบท่านหลวงตาในครั้งนั้นเป็นบุญของผมแล้วเป็นบุญของผมที่ได้มาพบพระอรหันต์อย่างหลวงตา ผมตื้นตันใจเป็นที่สุดที่ได้มีโอกาสมากราบท่านในวันนั้น พอถึงเวลาที่ท่านให้พร ท่านกล่าวว่า อ้าวตั้งใจรับพร เราจะให้พร ตั้งใจรับพรนะ ผมก็นึกอธิษฐานเลยว่า ผมเองตอนนี้กำลังเดือดร้อนอยากจะได้งานทำเพราะงานที่ทำอยู่ยังไม่แน่นอนเท่าที่ควร ขอให้ผมมีงานประจำทำ หลังจากนั้นมาไม่นานทางบริษัทเรียกตัวผมเข้าไปคุยแล้วก็ทำสัญญาให้ผมทำงานนี้ต่อผมจึงได้ทำงานมาจนทุกวันนี้ ผมคิดว่าเป็นเพราะผมได้ตั้งใจไปทำบุญกับท่านอานิสงส์จึงได้ส่งผลมาให้ผม หลังจากที่ได้ทำบุญกับหลวงตาที่วัดใหม่เสนานิคมไปแล้วในช่วงนั้นมีอยู่จังหวะหนึ่ง ผมยืนอยู่หน้าร้านที่ผมทำหน้าที่ขายรถอยู่กับเพื่อน ในตอนนั้นผมก็คิดไปเรื่อยเปื่อยนึกในใจเล่นๆว่า หลวงตาถ้าผมได้ขับรถดีๆสักคันผมจะขับรถไปกราบหลวงตาและไปทำบุญกับหลวงตาบ้างเอามาใช้ในงานได้บ้าง ผมคิดแค่นั้นแล้วก็ไม่ได้นำมาใส่ใจเพราะคิดว่าเป็นใจของผมที่คิดมากไปเองหรือเปล่า หลังจากนั้นมาประมาณหนึ่งสัปดาห์เป็นช่วงที่ผมได้เข้าไปทำงานในกรุงเทพ เพื่อนได้โทรมาบอกว่า เฮีย รถที่เฮียชอบเข้ามาแล้วจะเอาไหม บอกรุ่นมาเสร็จเรียบร้อยเลย ตอนนั้นผมเองยังไม่มีเงินและบริษัทเพิ่งจะเรียกคุย ยังไม่ได้ทำสัญญา ผมจึงเฉยอยู่ เมื่อผมทำงานที่กรุงเทพเสร็จแล้วกลับไปทำงานที่ระยองต่อเข้าไปในร้านของเพื่อนเพื่อนเห็นผมก็บอกว่า นี่ไงรถที่บอก พอผมเห็นรถก็คิดแปลกใจขึ้นมาทันที นี่มันใช่รถที่ผมคิดไว้ทุกอย่างทั้งสีรุ่นยี่ห้อตรงกับที่ผมอยากได้ แต่ผมไม่เคยพูดให้ใครฟัง วันนั้นจึงตกลงกับเพื่อนว่าผมจะเอารถคันนี้ พอผมได้รถก็ขับเข้าไปกรุงเทพทันที รถคันนี้เป็นรถใช้แล้วซึ่งผมเคยเห็นราคารถเก่ารุ่นนี้ที่ลงไว้ตามหนังสือพิมพ์ในตอนนั้นอยู่ที่ประมาณคันละ สองแสนสี่หมื่น ถึง สองแสนห้าหมื่น แต่เพื่อนของผมขายให้ในราคา หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งก็เป็นครึ่งหนึ่งของราคาตลาด ผมได้พูดเล่นๆกับพนักงานในบริษัทของผมว่าผมอยากได้รถคันหนึ่งแต่ไม่มีเงิน เขาก็บอกผมว่า ไม่เป็นไรก็เอาไปสิ แล้วเขาก็ไปจัดการให้ผมจนเสร็จเรียบร้อยทุกอย่าง ผมไม่ได้เสียเงินสักบาทได้แต่ผ่อนค่างวดอย่างเดียว แล้วรถคันนี้ผมยังใช้อยู่จนถึงทุกวันนี้ ตอนนั้นผมได้ทำใจไว้แล้วว่าเขาคงไม่ขายให้เราแล้วจึงน่าคิดว่า ผมแค่คิดอย่างเดียวทำไมจึงเป็นไปได้อย่างที่ใจคิดทุกอย่าง ผมยังติดตามหลวงตาตลอดมาและได้ประสบเรื่องที่น่าแปลกใจอีกครั้ง ซึ่งเรื่องนี้ผมไม่เคยได้บอกใครมาก่อน คือครั้งหนึ่งปลายพ.ศ. สองห้าสี่เจ็ด บริษัทของผมจัดงานปีใหม่มีการจับสลากของขวัญและมีรางวัลสูงสุดคือทองคำหนักห้าสิบสตางค์ ผมคิดในใจเล่นๆว่าถ้าผมจับได้ทองคำเส้นนี้ผมจะเอาไปถวายหลวงตา ปรากฏว่าผมได้ทองคำเส้นนั้นมาจริงๆและภรรยาก็ถามผมว่าปีนี้จับได้รางวัลอะไร ผมก็บอกว่าได้ทองคำมาเส้นหนึ่ง ภรรยาของผมขอไว้แต่ผมตอบกลับไปว่าไม่ได้เพราะผมตั้งใจจะเอาไปทำบุญกับหลวงตา เขาก็เฉยๆไม่ได้พูดอะไร ผมจึงนำไปถวายท่านพร้อมกับทองเลี่ยมพระที่ผมมีอยู่ด้วย ระหว่างที่ทำงานผมได้เก็บออมเงินไว้ด้วย และไปซื้อทองคำหนักห้าสิบสตางค์ถวายแด่หลวงตาตามอัตภาพ วันนั้นใกล้จะปิดโครงการหลวงตาช่วยชาติแล้วจากความศรัทธาที่ได้เกิดขึ้นกับผม ผมก็อยากจะเผื่อแผ่ให้กับครอบครัวของผมด้วยจึงได้พาแม่ภรรยาและลูกของผมไปตามสถานที่ต่างๆที่ท่านไปเทศในกรุงเทพ ผมได้พาแม่ไปที่สวนแสงธรรมมาบ้างแล้วเพื่อให้แม่ได้มีโอกาสเห็นหลวงตา ซึ่งในยุคนั้นเป็นที่ที่ลูกศิษย์ของหลวงตาในเขตภาคกลางไปร่วมทำบุญกับท่านที่นั่นมีผู้คนมากมายพอสมควร ตลอดหนึ่งชั่วโมงที่ผมนั่งอยู่กับแม่มีคนเข้ามาสมทบตลอดเวลา เงินทองบริจาคหลั่งไหลเข้ามามากมายด้วย เมื่อแม่ผมเห็นก็เกิดความรู้สึกชื่นใจไปด้วย ส่วนภรรยาผมเขาทำเฉยๆในเรื่องนี้ไม่ค่อยพูดอะไร ตอนที่ท่านออกมาทำงานผ้าป่าช่วยชาติในแต่ละครั้งภรรยาพูดกับผมอยู่เรื่อยๆว่า เอทำไมพระอะไร ผมห้ามเลยว่าหยุดเลย องค์อื่นผมไม่รู้แต่องค์นี้ห้ามพูดเด็ดขาด แม้แต่จะคิดก็ไม่ได้มันเป็นบาปเป็นกรรมเปล่าๆตั้งแต่นั้นมาผมเริ่มพูดถึงหลวงตาให้ภรรยาผมฟังอยู่เรื่อยๆ ในวันที่ท่านไปเทศที่สวนรถไฟกรุงเทพผมก็ได้พาภรรยาไปด้วย ในวันนั้นเขาได้เห็นกับตาว่าหลวงตาท่านเป็นอย่างไร ได้ฟังท่านเทศ หลังจากนั้นมาภรรยาผมได้เปลี่ยนแปลงการกระทำไปในทางที่ดีเกิดความศรัทธาต่อองค์หลวงตามากขึ้น ครั้งใดที่ผมไปงานของหลวงตาผมก็กลับมาเล่าให้ภรรยาผมฟังและได้ซื้อวิทยุมาให้เปิดฟังคลื่นของหลวงตาเพื่อฟังเทศของท่าน ช่วงประมาณพ.ศ. สองห้าสี่แปด คือเมื่อสามปีมาแล้วผมฝันว่าได้ขึ้นไปบนกุฏิหลวงตาเพื่อกราบท่าน บนกุฏิมีแต่ผมกับหลวงตาเท่านั้น ท่านจะเดินออกมาจากห้องน้ำแต่ท่านเดินมาไม่ได้ ผมจึงเข้าไปอุ้มท่าน และในฝันเห็นภาพผมอุ้มหลวงตามานั่งบนเตียงนอน ผมคิดไม่ออกว่าความฝันนั้นมีความหมายว่าอย่างไรท่านจะบอกอะไรผม หลังจากนั้นไม่นานแม่ของผมก็ป่วยต้องเข้าโรงพยาบาลท่านเป็นอัมพาตครึ่งซีก ผมจึงได้มาคิดออกเอาในตอนนั้นว่าเหมือนกับที่ผมฝัน ท่านอาจจะบอกเป็นในว่าเป็นพระในบ้านของเรานะ ตอนนี้แม่ผมยังมีชีวิตอยู่และฟังเทศของท่านอยู่ทุกวัน สิ่งที่ประทับใจในองค์หลวงตานั้น ครั้งแรกที่ได้พบท่านก็มีความรู้สึกเย็นสงบมีความสุข เวลาที่ผมไปที่สวนแสงธรรมก็จะนำเงินไปทำบุญหลังจากนั้นก็จะช่วยลำเลียงอาหารออกหลังจากที่ประเคนท่านแล้วและคอยรับพรจากท่าน พอเสร็จแล้วผมก็จะมานั่งมองท่านโดยไม่ต้องสนทนา เพียงการเห็นท่านแค่นี้ผมก็มีความสุขมากพอแล้วมองไม่มีวันเบื่อเลย ผมไม่สามารถอธิบายถึงความสุขที่เกิดขึ้นได้มีแต่ความอิ่มเอิบใจทุกอิริยาบถของท่านไม่ว่าจะเป็นตอนฉันเช็ดปากหรือสนทนากับคนอื่นๆกิริยาท่าทางของท่านช่างงามจับจิตจับใจน่าประทับใจอย่างยิ่ง ผมไม่ทราบหรอกว่าคนอื่นๆมีมุมมองต่อหลวงตาอย่างไร รวมถึงการแสดงธรรมของท่านให้ลูกศิษย์ฟังการเทศของท่านนั้นมีหลากหลายหัวข้อธรรม ในเทศเดียวกันผมจับได้ประเด็นหนึ่งคนอื่นก็อาจจับได้ประเด็นอื่นๆไม่เหมือนกัน อย่างวันที่ผมไปฟังท่านเทศครั้งแรกที่วัดใหม่เสนานิคมประเด็นที่ผมจับได้คือเรื่องของกรรม ท่านบอกว่ากรรมส่งผลให้เราเราต้องเคารพในกรรมต้องยอมรับและชดใช้กรรมนั้นเพราะเราเองเป็นผู้กระทำเอาไว้ ผมเข้าใจแล้วว่าเคราะห์กรรมหนักๆที่เกิดขึ้นกับผมมันก็คือผลของกรรมที่ผมได้ทำเอาไว้ ผมจึงต้องยอมรับมัน เมื่อก่อนผมไม่เคยรู้เมื่อเกิดเคราะห์หนักผมก็จะให้มันแล้วๆกันไป ผมเชื่อว่าหลวงตาท่านได้บรรลุอรหันต์แล้ว ถึงแม้จะไม่บอกก็สามารถรับรู้ได้ ผมเชื่อของผมว่า ผมพบแล้วพระอรหันต์หลวงตามหาบัวของผม ท่านมีเมตตาสูงมากเผื่อแผ่ไปทุกที่ผมอยากให้ทุกคนได้มีโอกาสไปกราบท่านหลวงตาอย่างน้อยสักครั้งหนึ่งในชีวิตก็ยังเป็นบุญ การร่วมทำบุญกับท่านไม่ต้องเตรียมการมากมาย ทำตามแต่ศรัทธาเพื่อเป็นสิริมงคลของชีวิตท่านทุกคน มาเถอะครับ หาเวลาว่างให้กับตัวเองสักนิด ไปกราบพระผู้เป็นอริยสงฆ์พระอรหันต์ที่ท่านสามารถสัมผัสได้ในยุคนี้ อย่าไปหลงเงาตัวเองอยู่เลยครับ เชื่อผมเถอะ ผมพบแล้ว ลงชื่อ ฐากร บทความโดยคุณฐากร เสียงอ่านโดยโจโฉ